ก็เดินสายออกงานรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับแจ็คสันหวังค่ะ หนึ่งในสมาชิกวง ก็อตเซเว่น ที่ล่าสุดนะคะ ก็เดินทางมาพบปะกับเหล่าอากาเซ่กับการเปิดตัว The Finest Mansion ในงาน เนสกาแฟโกเคมมา Interactive Cafe ที่ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ เพื่อให้แฟนๆนะคะ ได้ดื่มด่ำกับประสบการณ์ interactive เพลิดเพลินกับการสั่งกาแฟ จากบาริสต้าสุดหล่อแจ็คสันค่ะ โดยในงานนี้นะคะ แจ็คสันหวังก็มาในลุคใหม่หล่อโดนใจหนุ่มแว่นสุดฮอตนะคะ บรรยากาศในงานนั้น มาในรูป long table สุดหรู ที่จัดเตรียมอุปกรณ์ชงกาแฟ มาไว้ให้ครบครันค่ะ ก่อนจะเปิดตัวแขกรับเชิญพิเศษ น้องจุ๋มเหม่ง สุนัขพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ที่โด่งดังสุดๆในโลกออนไลน์ ที่มากระทบไหล่พี่แจ็คแบบเต็มๆ พูดคุยกันทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่ทำเอาพี่แจ็คถึงกระถามว่าน้องจุ๋มเหม่งพูดได้ด้วยหรอ เรียกเสียงหัวเราะกันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการสุ่ม ยี่สิบ ผู้โชคดี เพื่อไปร่วมกิจกรรมสุดใกล้ชิด ก่อนจะพาแฟนคลับและแขกผู้มีเกียรติ ได้ทำการเวิร์กช็อปชงกาแฟไปพร้อมๆกับพี่แจ็ค ปิดท้ายค่ำคืนสุดพิเศษ กันไปแบบฟินๆค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ